สำหรับงานนักพัฒนาอสังหานะคะที่หลายคนอาจจะให้ความสนใจมองว่าเป็นอาชีพที่หอมหวานกำเงินนะคะกำไรหลักล้านนะคะอาชีพนี้ทำหน้าที่ทำงานอย่างไรนะวันนี้แพรลินมองว่าเหมือนงานวิทยากรเลยค่ะที่จะต้องคอยประสานเสียงเรื่องของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดให้ออกมาเสียงไพเราะเพราะพริ้งนะคะเหมือนกับงานนักพัฒน์ที่จะต้องควบคุมเรื่องของงานขายงานการตลาดงานก่อสร้างและเรื่องของการดูที่ดินนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแพริน เก่งคิดฉลาดลงทุน by CPAC Smart Structure วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับตอน เปิดแนวคิดเจ้าหญิงอสังหา Developer มือใหม่ต้องรู้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับเจ้าหญิงแห่งวงการอสังหานะคะ ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ
ชื่อเอิงนะคะแพรลินเรืองปัญญาวุฒินะคะปัจจุบันก็เป็นอาจารย์พิเศษด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ทำโครงการนะคะก็คือ Maxi Prime คอนโดรัชดาสุทธิสารอันนี้จะเป็นโครงการที่หุ้นกับเพื่อนนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของสถาบันสอนอสังหา Future Developer Academy ค่ะ
และหลาย ๆ คนนะคะก็คงอยากจะรู้ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คุณแพรรินนะคะ ประสบความสำเร็จจนกลายมาเป็นยูทูบเบอร์วิทยากรด้านอสังหาได้คะ
จุดเริ่มต้นจริงๆก็ไม่ได้เริ่มต้นจากอสังหาคือเราไปเริ่มต้นจากอย่างอื่นก่อนแต่เราค้นพบว่าก็อสังหาเนี่ยแหละที่จะทำให้มันมีความมั่นคงในชีวิตแล้วเราก็เลยมาโฟกัสที่อาชีพนี้โดยที่เริ่มต้นเนี่ยจากการไปทำงานในบริษัทมหาชนนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำโครงการหุ้นกับเพื่อนตรงนี้นะก็จะเป็นโครงการคอนโดมิเนียม8ชั้นนะคะมูลค่าประมาณ600ล้านก็ช่วงที่เราทำธุรกิจไปเนาะเราก็อยากจะนำสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในแต่ละวันนะคะมาเล่ามาอธิบายเวลาที่เราจะไปสอนใครเนาะแน่นอนเราต้องคริสตัลเคลียร์ก่อนในเรื่องของการจัดระบบความคิดให้เป็นระเบียบนะคะไม่งั้นเราก็จะสอนคนอื่นไม่ได้การที่เราไปสอนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนแรงผลักดันให้เราทำตรงนี้ได้ดีเช่นกันนะคะก็จะพยายามสอนการเป็นนักพัฒน์คุณต้องรู้อะไรบ้างแล้วสิ่งที่จำเป็นในระยะเวลาที่สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วสามารถที่จะติดอาวุธให้รายย่อยสามารถเริ่มต้นลงทุนได้อย่างปลอดภัย จริงๆแล้วต้องบอกว่าในการทำธุรกิจผู้หญิงผู้ชายสามารถประสบความสำเร็จได้คืออย่างที่บอกว่าเราเป็นวิทยากรเนาะเราต้องควบคุมทั้งเรื่องงานขายงานก่อสร้างงานเรื่องของดูที่ดินหลายๆอย่างซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องดูพร้อมกันหมดถามว่าทำอสังหาทำได้อย่างไรก็แน่นอนก็ต้องมีหุ้นส่วนด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีจุดแกร่งบางส่วนที่เราไม่มีวันนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราถนัดอะไรและก็ไม่ถนัดอะไรเอาดีด้านที่เราถนัดดังนั้นแล้วเรื่องของการเป็นเพศผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการลงทุนอสังหานะขอเพียงแค่เรามีความตั้งใจแล้วเราก็รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรนะคะแล้วก็เลือกจับจุดให้ถูกต้องก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ นักเรียนจะถามตลอดเลยว่าอสังหาตอนนี้มันยังน่าลงทุนไหม ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนอสังหาค่ะ คือมันไม่มีวันตาย
ค่ะ
นะคะตราบใดที่มันยังคงเป็นปัจจัย4เนาะแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้เราเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการลงทุน เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะลงทุนทั้งทีแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้อะไรก็ไม่รอดทั้งนั้น แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะ การลงทุนอสังหายังคงเป็นที่ต้องการ ถ้าวันนี้เป็นรายย่อย สิ่งแรกที่คุณต้องรู้นะคะ ก็คือคุณต้องรู้ทันรายใหญ่ก่อน รายใหญ่ทำผลิตภัณฑ์แบบไหนแล้ว คุณถึงจะสามารถสร้างความแตกต่าง แล้วก็สามารถเอาชนะล้มรายใหญ่ได้ จากส่วนตัวเลยนะคะที่ทำโครงการ โดยการที่เราเนี่ยสำรวจความต้องการตลาดให้ชัดเจนก่อน เหมือนเราลงสนามอะค่ะแล้วเราเป็นมวยวัด เราก็ต้องแบบเฮ้ยหมัดเบาหมัดไวหมัดเร็วอะไรแบบนี้ในถึงที่เราจะสามารถตี speed แล้วก็สามารถแย่งชิงตลาดได้ ถามว่าในการออกแบบนะคะ เราเป็นรายย่อยเนี่ยเราก็ต้องดูในเรื่องของการออกแบบที่เราจะสามารถชนะในเรื่องของฟังก์ชันได้บ้าง เรื่องของการออกแบบได้ไม่ใช่แบบมาแบบเฉยๆใครจะมาซื้อบ้านใช่ไหมคะเราก็ต้องคำนึงให้ครบทุกแง่ทุกมุม และเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความคุ้มค่า โดยเฉพาะที่เราเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น local developer เราต้องมีความชำนาญในพื้นที่ การที่เรามีความชำนาญในพื้นที่เนี่ยมันจะทำให้เราหาช่องว่างโอกาสได้ง่ายกว่า สิ่งสำคัญนะคะเวลาทำโครงการนะคะก็จะต้องใช้ของดีมีคุณภาพนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยโครงการคุณก็ไม่สามารถแข่งกับรายใหญ่ได้ วันนี้นะคะคุณต้องชนะด้วยแบบชนะด้วยฟังก์ชัน ในขณะเดียวกันคุณภาพของสินค้าก็ต้องห้ามด้อยกว่า และนี่ก็จะเป็น key สำคัญที่จะทำให้รายเล็กเนี่ยสามารถแข่งขันกับรายใหญ่ได้อย่างเอาชนะได้นะเราต้องเอาชนะเขาค่ะ เพราะถ้าเราไม่เอาชนะเขาเขาก็จะมาเอาชนะเราแทนนะคะ สำคัญที่สุดวันนี้คุณต้องถามตัวเองค่ะว่าคุณอยากจะเป็น developer หรือคุณอยากจะเป็น contractor เรื่องของการก่อสร้าง ถ้าเกิดงานก่อสร้างคุณไม่ได้มาตรฐาน ฉาบไม่ได้ดิ่งไม่ได้แนว แน่นอนมีปัญหาลูกค้า cancel แน่นอน ถามว่าถ้าเป็นรายย่อยคุณจะทำยังไงได้บ้างนะคะ คุณก็อาจจะต้องรู้จักในการหา partner ดีๆ เพื่อที่จะมาเสริมจุดแข็งตรงนี้ ซึ่งทาง CPAC เองก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ก็ลองดูสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งจะเริ่มต้นเนาะยังไม่มีเรื่องของ branding ที่อาจจะไปแข่งกับรายใหญ่ได้ทำยังไงให้ลูกค้าเชื่อใจล่ะ สิ่งแรกที่คุณต้องตอบกับลูกค้าให้ได้ ก็คือเรื่องของคุณภาพงานก่อสร้าง คุณต้องเอาชนะตรงนี้ให้ได้ด้วยทำให้ลูกค้าเชื่อใจว่าบ้านที่เขาจะได้รับเนี่ยอยู่แล้วแบบไม่มีปัญหาในภายหลังนะคะก็จะสามารถไปแข่งในส่วนอื่น ๆ ได้อีกเช่นกันค่ะ มันตัดงานไปเยอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็น conventional มันอาจจะมี hidden cost ค่อนข้างเยอะ เรื่องของค่าเสียหายนู่นนี่นั่น หรือว่าการที่แบบสร้างช้ากว่ากำหนด พวกนี้ค่ะ ถ้าเทียบกับ precast นะ มันก็จะสามารถลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเกินออกไปก่อสร้างแล้วไม่ได้ตรงตามเวลา precast ก็จะสามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็เรื่องของคุณภาพงานก่อสร้าง ถ้าพูดถึงสมัยนี้ค่ะ คนยอมรับมากขึ้น เรื่องของ precast มันเข้ามาทดแทนเรื่องปัญหาแรงงานก่อสร้าง แล้วเรื่องของปัญหาเรื่องของการรั่วซึม นะคะ ถ้าเกิดปิดจุดตรงนี้ได้ ซึ่งก็มั่นใจว่าทาง SCG หรือ CPAC เองสามารถปิดตรงนี้ได้อยู่แล้ว มันก็จะตอบโจทย์เรื่องของปัญหางาน Precast ได้อย่างแน่นอน ไม่รวมถึงเรื่อง branding อีกที่จะได้มานะคะ
คุณแพรรินมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลงทุนอสังหาไหมคะ
ก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนอสังหานะคะสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะก็คือวันนี้หลายคนจะติดอยู่ 2 ข้อค่ะ ก็คือเรื่องของความรู้แล้วก็เรื่องของทุนนะหลายคนมองว่าหูอสังหาเนี่ยต้องเป็นอาชีพที่ต้องใช้เงินทุนสูงมากเลย จริง ๆ แล้วจะบอกว่าไม่นะคะธุรกิจนี้แทบจะเป็นธุรกิจเดียวที่เหมาะสำหรับคนทุนน้อยด้วยซ้ำส่วนเรื่องของความรู้ก็ต้องค่อยๆสะสมความรู้เอา
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะการแข่งขันมันไม่ง่ายแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้เป็นพื้นที่สำหรับมืออาชีพเท่านั้น ดังนั้นแล้วในการที่เราจะเป็นมืออาชีพได้ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องดูที่ดินให้เป็นควบคุมหลาย ๆ อย่างให้ได้ การทำธุรกิจก็จะต้องมีเรื่องของการเลือก partner ที่ดีด้วยนะคะไม่ต้องเอารวยคนเดียวหรอกรวยไปด้วยกันเนี่ยแหละนะคะเราจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องของ Product เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องทำให้มันดีนะคะสินค้าถ้ามันดีลดราคา ถ้าในสภาวะไม่ดีนะ ยังไงก็ขายออกมีคนแย่งกันซื้อแน่นอน แต่ถ้าคุณทำสินค้าที่มันแย่ลดราคาให้ตายก็ไม่มีคนมาซื้อ
ไม่มีคนซื้อ
นะคะ นี่ก็อยากจะฝากไว้สำหรับมือใหม่นะคะค่อยๆเก็บเลเวลนะคะเลือก partner ให้ดีแล้วก็ลงทุนในเรื่องของความรู้ค่อยๆสะสมกันไปค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณแพรรินด้วยนะคะที่มาแชร์แนวคิดนะคะแล้วก็ประสบการณ์ให้กับเราค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็น่าจะได้ไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะในการทำธุรกิจต่อไปค่ะและสำหรับตอนหน้านะคะเราจะไปดูมุมมองของผู้อยู่อาศัยนะคะที่เลือกใช้
ได้
Precast จาก CPAC Smart Structure นะคะเราจะไปดูกันว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับ CPAC Smart Structure ค่ะอย่าลืมติดตามรายการเก่งคิดฉลาดลงทุน by CPAC Smart Structure ได้ผ่านช่องทาง YouTube Channel ของ CPAC แล้วอย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปด้วยนะคะ